คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 2 ธันวาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA เช้าวันจันทร์ครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน ทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันออก Cleveland Cavaliers วันนี้เปิดบ้าน Rocket Mortgage Fieldhouse 6โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยต้อนรับการเยือนของแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วบอสตันเซลติกครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Cleveland Cavaliers เป็นเคนนี่เอ็ดกินสันวันนี้จะได้ดวลกับโจมัสซูล่าโค้ชของบอสตัน ซึ่งผลงานเกมล่าสุดของ Cleveland Cavaliers ก็แพ้มา 2 เกมรวดเป็นการแพ้กับทางด้านแอตแลนตาฮอคส์ทั้ง 2 เกมครับ เกมล่าสุดบุกไปเยือนฮอคครับแล้วก็แพ้ไป 101 ต่อ 117 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นไดรุสกาแลน 29 แต้ม 3 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์แต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับ เสริมด้วยอีวานโมบี้ 24 แต้ม 12 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ ส่วนโดนแวนมิเชลมีแค่ 12 แต้มกับ 11 รีบาวด์เท่านั้น สุดท้ายก็ทำให้ทีมแพ้ครับ และนี่ก็เป็นความพ่ายแพ้ 2 เกมติดของ Cleveland Cavaliers ส่วนผลงานของบอสตันเซลติกครับก็ชนะมา 7 เกมรวด โดยเกมล่าสุดครับ บุกไปเยือนชิคาโกบูลชนะไปได้ 138 ต่อ 129 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเจสันเททัม 35 แต้ม 14 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ แล้วก็มีอีก 5 แอสซิสต์เป็นผลงานที่สุดยอดจริงๆครับ เสริมด้วยคู่หูอย่างเจเลนบราวน์ครับ 21 แต้ม 2 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์และคริสแตปพอซิงกิสลงสนามมาเป็นตัวจริงครับ 21 แต้ม 8 รีบาวด์เปิดหัวได้สวยครับ แล้วก็มีอีก1แอสซิสต์สุดท้ายบอสตันเอาชนะไปได้แบบไม่ยากครับ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้จากการคาดการณ์ของเว็บไซต์ต่างประเทศพอยการ์ดฝั่งเจ้าบ้าน Cleveland Cavaliers เป็นไดรุสการ์แลนด์จะได้ดวลกับจานจูฮอลิเดย์ครับตำแหน่งนี้ส่วนตัวก็มองว่าใกล้เคียงกันมาก เรื่องความสดไปที่การแลนแต่ความเก๋าไปที่จานจูครับชูติ้งการ์ดมือยิง3โดนแวนมิเชลครับเจ้าสไปเดอร์แมนจะได้ดวลกับเจ้าโลนเดริกไวท์เรื่องของการเล่นเกมรับผมว่าเดริกไวท์เหนือกว่าครับแต่เกมรุกต้องยอมรับโดนแวนมิเชลครับทะลุทะลวงดี Small forward ไอแซคโอโคโรได้ทั้งรุกและรับครับวันนี้เหนื่อยแน่นอนจะได้ดวลกับ MVP Final ซีซั่นที่แล้วอย่างเจเลนบราวน์ตำแหน่งนี้ชื่อชั้นของเจเลนบราวน์ถือว่ากินขาดครับ เราไปกันต่อที่ตำแหน่ง power forward หอคอยคู่อย่างอีวานโมบลีจะได้ดวลกับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัมครับตำแหน่งนี้ก็ต้องชอบเททัมมากกว่าอยู่แล้วครับแต่อีวานโมบลีรีบาวด์ได้ดีกว่า ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับ เจ้าหัวฟูจาเรตอาเลนวันนี้จะได้ดวลกับคริสแตปพอซิงกิสหรือไม่ต้องรอเช็คในตอนเช้าครับ สถานะของพอซิงกิสขึ้นเป็นสีเทาครับ คู่นี้ถ้าลงทั้งคู่ก็เดือดครับ โดยผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้าน Cleveland Cavaliers เป็นทางด้านแม็กซ์ สตรูทกับดีนเวดมีอาการเจ็บบริเวณข้อเท้าทั้งคู่ครับกลับมาได้หลังวันที่ 3 ธันวาคม ส่วนบอสตันเซลติกมีทางด้านคริสแตฟพอร์ซิงกิสครับและผู้เล่นอีก 2-3 คนขึ้นสถานะเป็นสีเทาครับแต่ในรายของพอร์ซิงกิสครับเรื่องของอาการเจ็บบริเวณหัวเข่าต้องรอเช็คตอนเช้า และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกทีมอันดับ1 Cleveland Cavaliers ของสายตะวันออกครับประกอบไปด้วยไดรุสการแลนด์โดนแวนมิเชล ไอแซคโอโคโรอีวานโมบรีและจาเรตอัลเลน ส่วนบอสตันเซลติกประกอบไปด้วยจูฮอลิเดย์เดริกไวท์เจเลนบราวน์เจสันเททัมและคริสแตฟพอร์ซิงกิส สถิติในฤดูกาลนี้คลิฟแลนด์ชนะ 17 แพ้ 3 รั้งอันดับ 1 ครับส่วนบอสตันเซลติกชนะ 16 แพ้ 3 ก็ถือว่าสถิติในซีซั่นนี้ใกล้เคียงกันมากของทั้ง 2 ทีมครับมาเจอกันถูกที่ถูกเวลาจับคู่ key matchup ในวันนี้แน่นอนครับการพบกันระหว่างสไปเดอร์แมน โดนแวนมิเชลจะได้ดวลกับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัม โดยโดนแวนมิเชลซีซั่นนี้ 24.1 แต้มต่อเกมครับส่วนเททัมอยู่ที่ 28.7 แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal ถือว่าพอๆกันครับโดนแวนมิเชล 45% ส่วนเจสันเททัมเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 46% ครับแต่ rebound ต่อเกมได้ถึง 8.5 ครั้งและทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่าเป็นบาสคู่เอกประจำเช้าวันจันทร์ครับการพบกันระหว่างอันดับ 1 และอันดับ 2 ในสายตะวันออกครับคลิฟแลนด์คาวเลียครับในซีซั่นนี้มีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมครับส่วนบอสตันเซลติกเองครับก็ดีทั้งเกมรุกเกมรับเจอกันครั้งล่าสุดอัดกันไปถึง 237 แต้มครับสกอร์ค่อนข้างสูงมากทุกสำนักมองว่าในเกมนี้ครับเปิดมา 235 ผมก็ยังยืนฝั่งสูงเหมือนเดิมครับวันนี้น่าจะแลกกันมัน
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ